ใครที่เป็นผู้กู้ยืมกยศ
อืม
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขาออกมาเชิญชวนนะ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ให้มาเข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้ดีกว่า
เออดีๆๆ
เออเพราะว่าคือบางคนเนี่ยจ่ายไปแบบหลายปีแล้วอะมันยังไม่เห็นปลายทางที่จะหนี้หมดอะคุณ
ค่ะ คือบางทีก็ไม่ไหว บางคนแบบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรอย่างงี้ก็
ใช่
ก็ไม่ควรนะคะมาคุยกันดีกว่า
นี่ค่ะโครงการดีๆมาแล้วนะคะ คุณคารมพลพันกลางค่ะ
ค่ะ
ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านบอกว่าตามที่กองทุนได้มีการเปิดให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับผู้กู้ยืมนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่ายังมีผู้กู้ยืมที่กองทุนเนี่ยดำเนินคดีในช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะก็ยังคงมีภาระหนี้ค้างกองทุนอยู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เลยเชิญชวนค่ะ
ค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนนะคะผู้กู้ยืมกลุ่มนี้ ให้มาติดต่อปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ให้มีโอกาสผ่อนชำระหนี้ตามสัญญาใหม่ แล้วก็ขยายระยะเวลาผ่อนชำระออกไปอีก
ค่ะ
สิบห้า ปีด้วยกันนะคะ
อืม ดีเลย
และผู้ค้ำประกันเนี่ยนะ คือเดิมเนี่ยมันต้องใช้ผู้ค้ำประกันใช่ไหม
ค่ะ
พอมาปรับโครงสร้างหนี้ปุ๊บ ผู้ค้ำก็จะพ้นความรับผิดชอบหลังจากที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่
ค่ะ
นะคะ ในกรณีนี้เนี่ยกองทุนอาจจะจำเป็นนะคะ ต้องบังคับคดีไว้ก่อน เพื่อป้องกันการขาดอายุความ แต่ว่าเขาจะงดการขายทอดตลาดไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ผู้กู้ยืมกลุ่มดังกล่าวนี้อย่าเพิ่งกังวลใจนะ
อืม
นะคะ ให้เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ สำหรับเงื่อนไขในสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ ก็คือว่ากำหนดให้ผู้กู้ยืมผ่อนชำระคืนกองทุนเนี่ยเป็นรายเดือน ในอัตราที่เท่ากันทุกเดือนค่ะ
ค่ะ
และต้องชำระภายในวันที่ ห้า ของเดือนนะคะ เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า ปี โดยการชำระเงินงวดสุดท้ายเนี่ยนะ
อืม
ผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์
ค่ะ
นะคะ เมื่อชำระหนี้งวดสุดท้ายเสร็จแล้วเนี่ย กองทุนจะให้ส่วนลดเบี้ยปรับเดิมที่ตั้งพักไว้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
นะคะ ผู้กู้ยืมที่สนใจนะ ฟังแบบนี้แล้ว ก็เข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานด้วยนะ
ค่ะ
มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม
อืม
อันนี้จะจัดพรุ่งนี้ค่ะใครอยู่แถบชลบุรีไปได้เลย
อา
ยี่สิบเจ็ด เมษายน ที่เทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครอยู่กรุงเทพมหานครรอวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์กรุงเทพนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการจัดเดี๋ยวไปทั่วประเทศเลย
ค่ะ เดี๋ยวจะ เราจะคอยเอาข่าวสารมาแจ้งให้ทราบนะว่าไปจุดไหน
ใช่ค่ะ
ตรงไหน อะไรยังไง
แต่ถ้าใครไม่อยากรอนะ ก็เข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ได้ที่สำนักงานกองทุนนะคะ เขาเปิดทุกวันนะ ไม่ต้องรอว่าจะต้องมีงานถูกต้อง
อ๋อ เดินไปเองเลย
walk in เข้าไปได้เลยแล้วก็ลงทะเบียนที่จะนัดเข้า
ค่ะ
นัดหมายเข้าทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท สตูเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าเข้าคิวจองออนไลน์อะไรได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ทางกองทุนเนี่ยได้มีการเตรียมดำเนินการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาแบ่งเบาภาระของผู้กู้ยืมค่ะ ระหว่างอยู่การชำระคืนให้เป็นไปตามหลักประกาศหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้ผู้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาและตามพระราชบัญญัติกองทุน
ค่ะ
เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยผู้กู้เนี่ยนะที่มีสิทธิ์ยื่นทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ค่ะคุณสันพรมีกลุ่มไหนบ้าง
ค่ะ ก็จะมีกลุ่มก่อนฟ้องคดีนะคะ แล้วก็กลุ่มที่บอกเลิกสัญญาแล้ว แต่ยังไม่ฟ้องคดีค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่ฟ้องคดีแล้ว แต่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา กลุ่มที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แต่ยังไม่บังคับคดี และได้บังคับคดีแล้วนะคะ สุดท้ายก็คือกลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
อ่ะฟังแล้วตัวเองอยู่ในกลุ่มไหน
ค่ะ
สามารถไปยื่นได้เลยปรับโครงสร้าง่ได้เลย
ใช เข้าโครงการนี้ได้เลย
หรือคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มอื่นๆก็ได้ ไม่แน่ใจก็ไปถามเขาได้ว่า
ค่ะ ถูกต้อง
เออเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อยู่ในเข้าข่ายเข้าเกณฑ์ที่จะสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ พูดคุยกันดีกว่าเนาะ
ใช่คือจ่ายคืนเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยแหละกองทุนตรงนี้ก็จะไปให้รุ่นหลัง
อืม ค่ะ รุ่นน้องๆค่ะ
เด็กรุ่นหลังก็จะได้มีโอกาสมีเข้าถึงการศึกษามากขึ้น
เขาจะได้มีโอกาสเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ตอนนี้ทางกยศเขาก็เอ่อทำออกมานะคะ ก็จะถือว่าเป็นการแบ่งเบาไหม แล้วก็ทำให้บางคนเขาก็ตึงๆอยู่อะนะ
ค่ะ
ก็จะได้ช่วยให้มันผ่อนให้มันเบาลงได้บ้างนะคะ